เออ เออ
เจอแล้วเจอแล้ว
ทุ่มแล้วเจอแล้ว
ต้องทำยังไงกับมันทีนี้
ตัก ตักแล้วล้างน้ำอีกทีหนึ่ง
โอ้กรรมวิธี
เนี่ยไข่แล้วนะเห็นแล้วนะเห็นไข่แล้วนะข้างในเนี่ย
โอ้ นี่แม่มันตัวเล็กๆโอ
เออนี่ ดูมัน
้
เออ
ไข่โอ้ไข่สีขาวเล็กๆแต่จะมีไข่ใหญ่กว่านี้อีก
เออไข่ใหญ่นี้ข้างใน
ไข่ ขาวเล็กนี่ก็เอา
เอาหมด ตอนนี้ดอง ไปดองส้ม
คนที่นี่ก็ไม่เคยหันสักเทื่อโอ้
อ้าวนั่นแหละไข่ทั้งนั้นเห็นไหม
ไปเดี๋ยวเราจะพาไปขุด
<laughs> จะมาเป็นคุณเนี่ย ได้เตี้ยสักไหม
ขึ้นมาใหม่
เอาที่ขาวๆ
อันนี้แหละครับไข่แมงมันค้รับ
โอ
กิโลละ2,000ครับ
โลละ2,000ต้องเอาดินออกก่อนนะ
<laughs>
ต้องล้างก่อนครับทำ
โอ
ถ้าล้างกับไปพอห้อง้กัน คือก็ไปพอข้าไปพอไอ้สักที่ขั้นตอนเลยเขาบอกเคยหันเหมือนกันอะ
เยอะ
ตรงที่มันปลูกเป็นพุงเข้าไปเห็นหมดทุกตัวนะ
โอ้จะเตี้ยพงยังไงพี่ได้เป็นนักเนาะ
ฉีดหน่อยละต้นเฮ้ย
โอ
ฉีดเสร็จแล้ว
โอ้ย
้ <laughs> ชอบเลย
ทัพพีละร้อยทัพพีละร้อย
มันจะเอาง่ายๆนะ
นั่งตัก3 วัน โอ้
พอขัน
คัน
นี่เป็นงูอะไรนะ
เริ่มมากันแตกมันต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บ
อ๋อ
มันมีเก้าอี้แต่ว่ามันมี
ทัพพีละ20 บาทอ่ะ
เต็มเลยเนี่ย
ลดราคาให้
นักกัน ได้เกินคู่กันนิ้ว
แต่ผมว่าทุ่มใหญ่ทุ่มน้อยเนี่ย
ย่อยกัน
ถ้าว่าย่อยนี่
พอเนี่ย
นับอยู่อย่างน้อยก็กิโล เกินกว่านะ
โอ
ดู
้
แล้วขนาดไหน
ได้มาแล้วได้มาแล้วโอ้
เดี๋ยวต้องดูตอนล้างโอ้ยไอ้นั่นเป็นชั้นเป็นชั้นเลย
เดี๋ยวคนดูจะคอมเมนต์มันมาหาโจรก็ว่าอย่างไหน
โจรขโมยแมงมัน
ข้างในที่ข้างในรูเดี๋ยวก่อน
โอ้ยังมีอีกเยอะ
เอาแล้วโอ้กล้องเนี่ย
เยอะมากเลย เต็มรังเลยดู
อย่างเดียว จะขู่กับแซมวอนบัดได้นะป่ะ
เลี้ยงก็ไม่ได้เลี้ยงลงทุนทั้งอย่างลงแรงอย่างเดียว
จะขู่กับหันแม่มาได้โซ่หาแบบแปะก็มีนะ ถ้ามันซ่อนนี่เนี่ย กับที่ว่าเขาคุดแล้วเขามาได้แล้วเขาเอาไปลืมอ่ะ เอาไปคุดทีหลังเขาอ่ะ
ว่าจะเกินคู่แล้ว
ย้ายเอาถังมาอีก2 ใบ
นอกจากทุ่มมีย่อยอ่ะ
มันเยอะมันเยอะ เอาถังมาอีก
เดี๋ยวต้องเห็นอยู่นี่
ไหนขอชม ใกล้หมดยัง
ยัง
เงี้ยเมื่อแก้วยัง
โอ้ก็ยังมีอีกเยอะเลยอ่ะ
ยัง
อันนี้ยังไม่ถึงพื้นก้นเลย
ยัง
โอ้
นักกัน ดูจันเข้าในเนี่ย
ที่เราจะขุดแมงมันนั่นได้ไหม
ใช่แล้ว
จะขุดแน่นี้แน่
แน่นี้ก็จะมีมดแดงกับแมงมันผักหวาน
ถ้าเป็นตัวแม่
แต่แม่จะย่อย ก้อยจะย่อย
ในนี้
ย่อยเหล่านี้อยู่
ข้างในเราเนี่ย
ไข่ใหญ่มันจะมีจนถึงพื้นเลยไหมหรือว่าข้างล่างจะเป็นตัวเล็ก
เมียนเดียวกัน
มันจะเอียกอะ
หมดเลย
อยู่ด้วยกันอ่ะ
เป็นหมดเลย
มันจะปนอยู่ด้วยกันเลย
มันจะมี
ไอ้พวกเล็กๆนี่ก็จะต้องโตเป็นไข่ใหญ่
ว่าตัวเล็กๆนี่ก็คือไอ้
ตัวเล็กคือแม่มัน
พลทหารอ๋อ
แม่มัน
ตัวใหญ่คือแม่ไอ้
นางพญา
นางพญาที่มันบินไป
ที่เวลาบินไปตอมไฟอ๋อสำหรับ โอ
ไอ้ตัวน้อยๆ
้น้อยๆสำหรับ้ไอ้
อันนี จะเป็นรุ่นสองเนี่ย อันนี้รุ่นสอง
ที่ใหญ่ไปนิดนึงรุ่นสอง
เนี่ยรุ่นสองเนี่ย
มีผัดสองเหมือนทหารเลย
ใช่
รู้จักมันดีมากเลย มีเกณฑ์ผัดหนึ่งผัดสอง โอ
มีตั้งเป็นจ้าเห้มือนปวกเหมือนกันแต่ มันจะกว้างกว่านี้ได้ค่ะ
ฮะ
บอกกว้างแล้วนี้แค่นี้นี่
แต่
พุงมันน่ะเตี้ย
ถ้าเรียกกันยังไงพี่
อืม
ได้เป็นบุงก็มี
บัดเตี้ยนะ อันนี้ไอ้ตัก
แล้วแต่ระยะเวลามันอยู่มั้งผมว่าถ้ามันอยู่ได้นานมันก็น่าจะใหญ่
มันย้ายกูปีนะ
มันอยู่แบบชุมชนเนี่ย
อ๋อ
มันจะย้ายขุมไปกูปีอะ
อ้าว
มันจะอยู่ที่เก่า ถ้าทุ่มนี้ถ้าเอาออกเป็นแม่แล้วนะ
อืม
ปีหน้าจะมามีละมันจะ
เดี๋ยวย้าย
อ
ย้ายไปอื่นละอันนี้ก็จะว่างละจะล้างไปละ
ื ม ไม่มีใครมาเช่าต่อเลย
มีแต่ปวกจะมาหากิน
สังบุญนักอะ
หันอีก
ดูดูดู
โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ที่นอกกับตังน้อยพุ่น
นี่ได้แล้วคือใหม่นี้
บ่ขูดละ
ขุดดินลงไม่ได้
นั่นแหละ
ก็เอกไง
ตักเอายาไก่ป่า
ตักเอาจนหมดอ่ะ
ถ้ามันบอกกูเปลี่ยนตัก
ขุด10 ชั่วโมงเอ้ยขุด15 นาทีตัก2 ชั่วโมงไม่จบป๊อด
นี่สำนักเนี่ยต้นดอก
นี่เรา
เขาเรียกว่าหากินอยู่ใกล้หม้อปลาร้า
หาแล้วหาแล้ว
น่าเหม็นดอกกระดาตังน้อยนะ
โอ้ข้างในนั้นก็อีก อู้กองนั้นเยอะมากเลยนี่
เหมือนวิ่งเลย
เดี๋ยวมาครบกล้องไว้อย่างเงี้ยนะ
วันนั้นเนี่ยมันก็จะได้ตักบอกให้มันเด็ก นี่เอามาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป้ก่อน
โอ้โอ อันนี้ ป๊อดอันนี้ถ้าพีนี่50 บาท
ใช่แล้ว50 บาท
ลุมมึงมันได้ประมาณ2,000
ได้มีไหม
ตักมาแล้วตั้งนาน
ยัง
ก็ยังมีอีกเยอะเลยอ่ะ <laughs> โอ้ ก็เข้าไปดูอีกรอบหนึ่ง
ถ้ายังมีอยู่
โอ้นี่ฝั่งนี้ยังมีเยอะอยู่ ขาวๆนะ นั่นดูในกล้องอ่ะพี่ศักดิ์
แม่แกน้องเอากล้องยื่นเข้ามาประทานหมดนะ
อันนี้ถึงพื้นละ
ถึงแล้ว
อืม
เสร็จแล้วก็กบหลุม
อ๋อไข่ใหญ่ออกง่ายอยู่ แล้วแม่มันล่ะ
ฮะ
แม่มันล่ะ
แม่มันก็จะติดไปอะกะ ไว้กำก่อน นี่พร้อม
ขอบางอันทีก่อน อยู่ข้างล่างนะอันนี้
อยู่ข้างล่าง
ไปขุดที่ป่าก็ทำแบบนี้เหมือนกันหรือว่าเอามาทำที่บ้าน
ถ้าว่าอยู่ก้อยน้ำมีน้ำไหลมีอย่างไอ้ห้วยแกนี่ครับก็ กองกันเลยทำไปเลย ถ้าว่าน้ำมันหายากก็ต้องกลับมาทำบ้าน ทำแบบนี้ สายยาง ตะบนนี่ขึ้นข้างบน นี่สำหรับไข่ใหญ่
ตาห่างสำหรับไข่ใหญ่ ตาที อันนี้ไข่เล็ก อันนี้ไข่ใหญ่
เดี๋ยวน้ำน้ำน้ำ
สุดยอดเลย
อืม
เออ
อ๋อ เป็นสองขั้นตอน
ไหนสูบวันนั้นเปลี่ยนสูบเลย
อ๋อ อันนี้คือแล้วนี่
มาแล้วเตี้ยวได้ซอย
อันนี้เฉพาะไข่ใหญ่ เต้งใหญ่
จะได้ซอยแง่ซอยมอยอยู่
อ๋อ เปิ้นที่เป็นไข่เต็งไปว่าเป็นเนาะ
เนี่ย มอยแง่มันนี่ได้ซอยออกหมดเนี่ย
ที่แยกมันว่ากิโลก่อนนะ
นี่นี่
อ๋อ ที่นี่มันก็ที่เป็นดอก
อันนี้เหรอ
อันนี้ให้
อันนี้เป็นแบบกัน
อันนั้นได้หมด
อันนี้เป็นก็ 2 ปอนด์ก็ได้น่ะนะ อันนี้จะตกอยู่ประมาณปอนด์ 3 ปอนด์ 4 เนี่ย นี่
นี่อยู่แก
ไข่ใหญ่กิโลละ 2,000
แม่มันมาตายมัน
เดี๋ยวต้องล้างนี่
นี่ล้างเสร็จแล้ว โอ้โห
เรียบร้อย
ไข่เล็ก อันนี้เป็นไข่เล็กๆ